สำรวมก่อน ค่ะ
วิแรงมาก มายืนสัมด้วยกันเร็วมาวีนาขาใกล้ นับถอยหลังใกล้เข้ากองประกวดแล้ว
ค่ะ
อีกไม่กี่วัน
ใช่ อีก2 วันเอง
เออ
ค่ะ ก็ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ วันแล้วก็เวลาในการเข้ากองเนี่ยจะปรับเปลี่ยนเล็กน้อย เป็นวันที่2พฤศจิกายนเหมือนเดิม แต่ว่าเป็นเวลาบ่าย 3:59
อื
อ่าอันนี้ถือเรื่องดี
มเลิกดีด้วย
ใช่
เลย
ก็คือจะเป็น1559
อ่า
พี่ๆรู้ไหมคะว่ามันบวกกันแล้วได้เท่าไหร่
เท่าไหร่ลูก
74 ค่ะ
เออ
โอ้
อันนี้ใครเป็นคนวางแผนให้
พี่แชมป์
อ๋อ
ก็นั่นแหละค่ะก็ดูฤกษ์ด้วยนะคะ แล้วก็เวลานี้เป็นเวลาที่ดีด้วย แล้วก็ทันเวลาด้วยที่กลับจากงานแห่ตอนเช้ากลับมาเพื่อที่จะเข้ากอง
อืม อืม
เติมหน้าผมเปลี่ยนชุดนิดหน่อย แล้วก็เข้ากองที่โรงแรมชาเทียมริเวอร์ไซด์โฮเทลนั่นเองค่ะ
อ่า อ่าและเห็นว่าก่อนหน้านี้ไปรำบวงสรวง อันนี้ได้ไปขอมาเพิ่มไหมก็คือแก้ครั้งที่แล้ว
ค่ะ
แก้แล้วขอเติมหรือเปล่า
แล้วตอนนี้ขอใหม่ด้วยไหม
อาจจะยังไม่ได้ขอเพิ่ม
อ่า
แต่ว่าขอไปแก้แล้วก็ขอเป็นแบบว่าขอให้มีเส้นทางที่ราบรื่น รอดพ้นปลอดภัยจากพยานอันตรายใดๆอะค่ะ แต่ว่าคนที่ ขอไว้ก่อนหน้านี้ที่เราไปรำแก้มาก็หายังไม่เจอถึงทุกวัน
อ้าว
อ่า
นี้ก็งงว่าเอ๊ะสรุปว่าใครอะไรไง
ยังไงนะ
ก็กลายว่าเป็นการเป็นถวายรำแล้วกันค่ะ
เออ
อ่า
แล้ววีนาครั้งเนี้ย มันก็แบบว่าหลายหลายเพื่อนเพื่อนเขาทยอยกันมาแล้วคู่แข่งเรามาแล้ว
ทยอยกันมาแล้ว
ค่ะ
เราเห็นอะไรกันบ้าง
อุ๊ยหลายๆคนเก่งมากเลยนะคะ เพราะว่าทำการบ้านมาดีมากๆ ยิ่งประเทศไทยเราอยู่ในสถานการณ์ที่แบบโศกเศร้านะคะ
อืม
แล้วหลายๆคนก็ใส่ชุดสีดำบ้างขาวบ้างแล้วก็ติดโบมาอย่างเงี้ยวีนาดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่แบบให้เกียรติวัฒนธรรมไทยนะคะ แล้วก็วีนาในตัวแทนของประเทศไทยเนี่ยก็ดีใจแล้วก็ยินดีมากๆเลยที่จะแบบช่วยให้ความรู้เขาด้วยอะนะคะ ในเหตุการณ์ที่แบบมันอาจจะละเอียดอ่อนนะคะ ช่วงนี้แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยแน่นอนว่าการที่เราเป็นผู้เข้าประกวดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าแข่งกันนะคะ ก็จะช่วยเหลือกันไปจนถึงเส้นชัยไปด้วยกันนั่นเอง
อืมเพราะว่าเหมือนตอนนี้นางงามแต่ละประเทศก็คือเสิร์ฟคอนเทนต์กันแบบฉ่ำมาก
ค่ะ ค่ะ
แฟนๆไทยก็แบบรอ ของวีนาเหมือนกันอยู่
<laughs> คอนเทนต์นี่คือลงฉ่ำอยู่นะ
ก็ทำอยู่
เออ
อันนี้คือลงแบบว่าแทบจะทุกชั่วโมงแล้วอะเดี๋ยวมีอันนู้นลงอันนี้ลงมีใหม่มาตลอดเลยค่ะวีนาคิดว่าคอนเทนต์เนี่ยเดี๋ยวยาวไปช่วงเข้ากองเนี่ยยังมีอีกเยอะเลยค่ะ ที่ยังไม่ได้ปล่อย อย่างวันนี้เองด้วยนะคะ แล้วก็มีพรุ่งนี้มีวันอื่นอีกที่แบบเราอาจจะมีให้ดูนิดๆหน่อยๆ แล้วก็จะปล่อยตัวเต็มมาด้วยค่ะ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะในช่องของวีนาเองหรือว่าช่องของ Miss Universe Thailand ด้วยค่ะ
คนลุ้นเรื่องลุคเรื่องอะไรต่างๆแอบเห็นแม่ฟีนเขาแบบเอาชุดราตรีที่เขาตั้งใจทำให้เราเอามา
ใช่
ค่ะ
spoil แล้ว
ค่ะ
เป็นไงบ้างเตรียมชุดลุคอะไรไว้บ้าง
โหจะบอกว่าลุคใหม่ๆ คือบางทรงเนี่ยที่วีนาไม่เคยทำ อย่างเช่นมวยต่ำที่ทุกคนได้เห็นกัน ก็กลายเป็นว่าทุกคนถูกใจมากๆเลยแล้ววีนาก็ประทับใจในทรงนั้นเหมือนกันก็อาจจะเอามาใช้ในรอบสำคัญ อย่างลุคผมตรงปากแดง ซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยได้เห็น แล้วก็เป็นสิ่งที่หลายๆคน request กันมาก็ขอบคุณทางกอง MGI ด้วย ที่แบบว่าบอกว่าลุคนี้อยากเห็นมากอะไรเงี้ยเราก็เลยได้ลองลุคนั้นกันนะคะ ส่วนลุคอื่นๆเนี่ยยังมีอีกแน่นอนมีอีกเยอะเลยจริงๆที่เตรียมกันไว้ แต่ว่าเนื่องด้วยเราอยู่ในสถานการณ์ที่ก็ต้องมีความเหมาะสมนะคะ ก็เป็นในช่วง 8 วันแรกของการเข้ากอง ก็ยังอยู่ในช่วงที่เราจะต้องไว้อาลัย 15 วัน ก็อาจจะเบาลงมานิดนึงนะคะให้เหมาะสม
แล้วอย่างเรื่องชุดราตรีในรอบ final ต้องปรับ
เออชุดราตรีล่ะเพราะว่าหลาย
ค่ะ
เปลี่ยนค่ะ
คนก็เหมือนมองว่าจะต้องใช้เป็นสีโทนสุภาพไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ได้นะคะ เพราะว่ามีหลายชุดที่ออกแบบไว้อยู่ในเกณฑ์ว่าเป็นโทนสีสุภาพ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะเมื่อถึงเวลาแล้วเราก็ต้องดู strategy ด้วย แล้วก็ความเหมาะสม ถ้าสมมติว่าเป็นชุดสีฉูดฉาดก็อาจจะติดโบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าแน่นอนว่าวีนาก็อยากจะให้เป็นชุดที่เหมาะสมมากที่สุด
วัน final วีนาว่าวีนามาสีอะไรสวยสุด เอาแบบมันไม่ต้องอิงของจริงคิดว่า
<laughs> ค่ะ ก็เป็นสีที่เคยใส่แล้วแล้วหลายๆคนชอบค่ะ
อ่า
อาจจะเคยใส่บนเวทีบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าแน่นอนว่าหลายๆหลายๆเสียงเคยพูดว่าชอบมากๆและอยากจะเห็นอีกอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะเป็นสีนั้นแล้ว
อ่า
เปล่งประกาย
ใช่เปล่งประกาย แต่ยังคงคอนเซปต์เดิมนะ
เออ
ว่าต้องเข้ากับมงกุฎ
อ๋อโอ้
มีโอกาสจะได้ใส่ชุดพี่กฎชาเบลไหมเขาให้เห็นเราจะขอ F ต่อกับชุดที่แบบว่าอย่างนี้
อุ๊ย อยากใส่เหมือนกันโดนเบรกไว้ก่อนค่ะ อยากใส่ชุดพี่เบลรอบ prelim เหมือนกันถ้าไม่ติดว่าโดนเบรกไว้ก็จะใส่นะคะ
เออ
แต่ว่าด้วยความที่ว่าเรายังหาที่ลงไม่ได้ อาจจะต่อไปในอนาคตอะหลังจากประกวดจบหรืออะไรเงี้ยน่าจะต้องมาใส่แล้วแหละ
โอ้ รับตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เออ
อาจจะปาร์ตี้ไง
เออ
ว่าไปนะ
เออ
ค่ะ
ทีนี้แน่นอนแหละวีนาพอมันมาใกล้ประกวดเนาะตอนนี้แฟนนางงามก็จะจับตากับแฟนนางงามเพื่อนบ้านเนาะที่จะต้องมีเข้ามาเก็บตัวอันนี้เราได้มีการแบบวางแผนในการ
ค่ะ ค่ะ
เออ
ต้อนรับหรือว่าแบบยังไงไหมในการวางตัวของเรากับทางนั้นเลย
ก็วีนามองว่าความ friendly หรือความเข้าถึงง่ายเนี่ยจะทำให้เขาได้รับความอบอุ่นมากที่สุด แล้วคนไทยเองอ่ะก็มีความเข้าถึงง่ายแล้วก็เป็นกันเองอยู่แล้วว่าวีนาก็มองว่าสิ่งนี้ก็อยู่ในตัวของวีนาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นง่ายๆเลยวีนาจะยิ้มต้อนรับทุกคนเลย แล้วก็เตรียมของที่ระลึกไว้ให้แล้ว ไม่ใช่แค่1หรือ2แต่เตรียมไว้ถึง5อย่าง ก็เดี๋ยวลองดูว่าเมื่อถึงเวลาแล้วเนี่ยเขาจะชอบแบบไหนกันบ้างนั่นเอง
สำหรับทุกประเทศ
ใช่สำหรับทุกประเทศเลย
ห้าชิ้น
ใช่ใช่ค่ะ ก็คือวีนารู้สึกว่าการที่เขาได้รับของขวัญที่แสดงถึงความเป็นไทยอ่ะซึ่งมันมีเยอะมากๆจริงๆ ตอนที่เลือกกันก็คิดว่าจะ1อย่าง2อย่างพอ แต่สุดท้ายมันมาที่5อย่างแล้วมันตัดอะไรออกไม่ได้จริงๆ อยากจะให้เขาได้รับความอบอุ่น ความเป็นไทยแบบที่แท้จริงอ่ะกลับบ้านไปด้วยก็เลยเตรียมไว้ให้แบบเยอะเลยค่ะ
ร้อยกว่าประเทศใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ122 23 ประเทศตอนนี้ค่ะ
กับการเปลี่ยน CEO MU มันทำให้ เราหวั่นใจมาก
ร้อนๆหนาวๆไหมลูก
เออ
เปลี่ยนสี
จากข่าวที่ออกมา
เรื่องของ
เปลี่ยน CEO
CEO
อ๋อ
ผู้บริหาร
จริงๆยินดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับคนใหม่ที่ได้รับนะคะวีนามองว่าองค์กร Miss Universe เองเนี่ยเป็นองค์กรที่เที่ยงตรงมากๆแล้วก็แน่นอนว่าเรื่องจริยธรรมเนี่ยต้องมาอันดับหนึ่งอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นองค์กรที่แบบต้องการที่จะพัฒนาชุมชนไปถึง community ด้วยนะคะของผู้หญิงและเด็กและคนทั่วโลกเลยเพราะฉะนั้นยินดีมากๆไม่ว่าจะเป็นคนชาติไหนอ่ะสุดท้ายแล้วเราเป็นมนุษย์เป็น global citizen เหมือนกันก็ดีใจที่จะได้ร่วมงานกันก็หวังว่าจะเป็นในฐานะ Miss Universe คนต่อไป
เรียกได้ว่าเราไม่กลัวพร้อมสู้
ครับ
พร้อมพร้อมพร้อมต้อนรับทุกคนดีกว่าค่ะเพราะว่านั่นแหละอย่างที่วีนาตอบไปตอนรอบ final เนาะแบบยินดีต้อนรับสู่เมืองแห่งวัฒนธรรมซึ่งเราเป็นเมืองที่แบบอบอ้อมอารีจริงๆอ่ะแล้วก็ไม่ว่าจะมาจากประเทศไหนเลยจะต้องรักในความเป็นไทยแน่นอน
สารถึงชาวนาวีหน่อยค่ะในระยะการเก็บตัวต้องทำตัวยังไงบ้างต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ชาวนาวีไม่ต้องทำอะไรมากเลยให้มายืนหน้าโรงแรมแล้วกรี๊ดให้ทุกวันตอนเช้ามันจะตื่น
เออ เอาทุกวันเหรอ เอาทุกวัน
ใช่
เออ
หมุน full turn หนึ่งทีแล้วก็กรี๊ดไปหนึ่งทีอ่ะเราก็จะรู้สึกว่ามันสนุกนะคะ
เออ
วีนาก็จะทำให้เต็มที่นะคะชาวนาวีเนี่ยส่งกำลังใจ support วีนามาดีมากๆเลยสิ่งที่ต้องการอย่างเดียวคือมาดูกันเยอะๆมาดูกันทุกรอบรอบวันที่5ก็มีเหมือนกันรอบเปิดตัวผู้เข้าประกวดนะคะแล้วก็มีรอบชุดว่ายน้ำที่พัทยาก็มีรอบชุดประจำชาติรอบ prelim รอบ final ขอมากันให้เต็มเลยไม่ว่าจะกรี๊ดให้ประเทศไหนเพราะว่าถ้าเราเห็นคนมากันเยอะๆแล้วเนี่ยแน่นอนว่าทุกประเทศที่จะเดินออกมาเขาก็จะรู้สึก happy แล้วก็ตื่นเต้นแล้วสนุกไปด้วยนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็อยากจะให้แต่งกายชุดแบบสำรวมสีดำมาแล้วกันในการมาร่วมชมค่ะ
โอเควีนาขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อินเตอร์ อุ้ยน้องแม่มา ไม่ตายล่ะ